ให้ก็ใกล้จะเป็นเป็นก่อนแล้ว แต่ก็จะไม่ซื้อ
เปิดกล้องมาแล้วเข้าแอป
โอ้
เพิ่มอุปกรณ์ ของเราเป็นรุ่นเอาก็ทำอะไรอะลูก ไปดึงออกทำไมอ่ะ
ติดได้
นี่ตามรูปเลยสี่ร้อยซีรีส์ ถัดไป เปิด Wi-Fi นี่ไงมาแล้ว เจ็ดสิบไมล์ รหัสผ่านอะไรวะ Password ห้า เก้า หนึ่งหก ห้าเก้าหนึ่งหก หนึ่งหกสองศูนย์ เข้าร่วม เชื่อมต่อแล้ว
เช่นตา
กำลังโหลด คุณว่าเปิด
Authorization operation.
ใช่ป่ะ
เอากล้องหลังก่อนดิ
Mobile phone is connect record connecting โอ้โห ค่อนข้างดีเลย์นิดนึงเนาะ ดูกล้องหลังสิ เขาต่อมือถือกดถ่ายภาพ อนุญาต ถ่ายแล้ว ภาพถ่ายถูกบันทึกแล้วที่อัลบั้ม ไม่ต้องถามอีกยืนยัน อ๋อ มันก็ ด้านหน้า ด้านหลัง ลบไฟล์ได้ไหม อ๋อ ที่เราทำกล้องกันเนี่ยฮะ ภาพชัดดีเนาะ ภาพชัดดีมีอะไรให้เล่นบ้าง Wi-Fi เปิด การบันทึกเสียงเปิด เปิดทิ้งไว้ การซิงโครไนซ์รูปแบบ สาความไวต่อการชนปิด ระดับเสียงปันโอ้โห สามารถเซตเครื่องได้จากตรงนี้ เอาแค่นี้พอเล็ก การตั้งค่าวิดีโอ
หยุด
อ๋อ การบันทึกวิดีโอเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนขณะจอด อ๋อ
อีก็อยากไปซื้อหนมอ่ะ อยากกินหนม จะกินหนมเผ็ดๆ
ไม่มีสายอะทำไม เกี่ยวกับ
เมื่อกี้ พี่กันหิวหนมมาอยากอยาก
กินขนมเหรอลูก
เออ
ไม่ต้องกินหรอก
กันหิว
การออกจากหน้าจอเนี่ย
กันหิวหนม หนมเผ็ดๆอ่ะ
อ๋อจะอันนี้ก็ต้องเชื่อมต่อใหม่เงี้ยเหรอ ลองดูสิ
แกะฝั่งนี้มองไม่เห็นอ่ะ นี่กด
เชื่อมต่ออยู่อ๋อเชื่อมต่ออยู่ เอามือลงมาแล้วนะยังไม่ ค่อนข้างช้า มีอะไรตั้งค่าบ้างนะ
เมื่อกี้มันขึ้นสีขาวแกกดมันหายแล้ว
อืม
ให้กดถือ
โอเค
โอเค กล้องเปิด